สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับนะท่านผู้ชมครับตั้งแต่เกม Minecraft ได้ทำการเปิดตัวมานั้นก็ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาตลอดช่วงอายุของตัวเกม แต่ว่ามันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกตัดออกไปเช่นกันตามยุคตามสมัยหรือด้วยเหตุผลบางอย่าง และในวันนี้ผมก็จะพาไปดู7สถานที่ในตำนานกันนะครับนะมันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลย เย่แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องผมขอแนะนำ Ophtus Zero แว่นกรองแสงคุณภาพ มีคุณสมบัติกรองแสงสีฟ้า ช่วยให้สามารถอยู่กับหน้าจอได้ทั้งวัน ใส่แล้วสบายตา มีขาแว่นที่บาง น้ำหนักเบา ทนทานด้วยวัสดุคุณภาพ ตกไม่แตก บิดไม่หัก ขาไม่งอ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายวิดีโอ และถ้าใช้โค้ดส่วนลด merrust ก็ลดไปเลย100 บาทเลยนะครับ สถานที่ที่ 1 บ้านอินเดฟ บ้านอินเดฟจะเป็นโครงสร้างที่ทำหน้าที่เป็นสถานที่เริ่มต้น เมื่อผู้เล่นเข้ามาในโลกครั้งแรกของเวอร์ชัน Java InDev หรือก็คือจุด spawn ของผู้เล่นนั่นแหละ ในส่วนของโครงสร้างนั้นมันจะมีความกว้าง 7 บล็อก ยาว 7 บล็อก สูง 4 บล็อก และมีทางเข้าอยู่ 1 ทาง ภายในห้องจะมีคบเพลิง 2 แท่งวางไว้ขนานกัน และก่อนหน้านั้นไม่กี่เวอร์ชันตัวบ้านมันจะยังเป็น Mossy Cobblestone อยู่ ส่วนขนาดจะยังไม่ต่างจากเดิม ส่วนภายในตัวบ้านนั้นในบางเวอร์ชันมันก็จะมีหีบที่เก็บไอเทมใหม่ๆ ที่เป็นของอัปเดตในเวอร์ชันนั้นๆ ซึ่งก็เพื่อให้ผู้เล่นได้เอาไปทดลองเล่นกันนั่นแหละ โดยต่อมาก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่เห็นกันล่าสุด ซึ่งจะเป็นบ้านไม้แปรรูปธรรมดา และมีฐานเป็นหิน ซึ่งมันก็เป็นรูปแบบสุดท้ายก่อนที่มันจะถูกลบออกไป สถานที่ที่ 2 กำแพงออบซิเดียน กำแพงออบซิเดียนจะเป็นโครงสร้างที่ทดลองทำมาจากหินออบซิเดียน มีความสูงประมาณ 2 บล็อกจากจุดที่มันถูกวางเอาไว้ และมีความลึกจนถึงสุดชั้นใต้ดิน เป็นรองเพียงแค่หิน bedrock ในส่วนของหน้าที่ของมัน มันจะทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งเขตพิกัดกึ่งกลางของโลก โดยทั้ง 2 เส้นนั้นมันจะตัดกันที่พิกัด x0 z0 กันพอดี ซึ่งถ้าว่ากันง่ายๆ ก็คือจุดศูนย์กลางของโลกนั่นแหละ แถมมันยังเป็นจุดเกิดของผู้เล่นอีกด้วยนะในเวอร์ชันนั้น และตัวกำแพงมันก็จะยาวไปเรื่อยๆ จนถึงเขต Far Land ซึ่ง Far Land ในเวอร์ชันนั้นมันจะยังเป็นกำแพงหินอยู่ สถานที่ที่ 3 Brick Pyramid พีระมิดอิฐจะเป็นโครงสร้างที่ทำมาจากบล็อกอิฐซึ่งจะเรียงตัวกันจนมีลักษณะเป็นพีระมิด โดยมาถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อทดสอบการ generate ของตัว structure ของตัวโลกเกม ส่วนภายในตัวของพีระมิดนั้นจะไม่มีห้องอยู่เลย เป็นเพียงแค่ชั้นบล็อกอิฐที่เป็นเนื้อเดียวกันหมด และบริเวณรอบๆนั้นจะสังเกตได้ว่าโครงสร้างของตัวพีระมิดนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิประเทศที่มันตั้งอยู่ ซึ่งถ้ามีร่องลึกตัวชั้นอิฐก็จะลึกตามไปด้วย แต่ถ้ามีดอกไม้มาขวาง มันก็จะไม่ generate บล็อกอิฐออกมา เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกทำขึ้นมาทีหลัง หลังจากสร้างภูมิประเทศส่วนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการตามหานั้น ถ้าเป็นในทางเทคนิค มันสามารถ generate ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน แต่มันจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ โดยเฉพาะในทิศทางแกนลบ แต่ถ้าอยากได้วิธีที่ไปแล้วโอกาสเจอชัวร์กว่า ก็ให้ผู้เล่นสังเกตที่ก้อนเมฆ ถ้าหันขึ้นไปแล้วก้อนเมฆไหลไปทางขวา แสดงว่าทิศนั้นเป็นทิศพิกัดบวก ซึ่งผู้เล่นสามารถเดินตรงไป หรือจะเดินหันไปทางซ้ายก็ได้ ถ้านับจากจุดกึ่งกลางของโลก แต่ผมขอเดินตรงไปละกัน และในระหว่างทางก็พยายามอย่าอยู่ห่างจากกำแพง obsidian มากนัก เพราะเดี๋ยวจะหลงเอาได้ ส่วนระยะทางนั้นก็แล้วแต่ดวงผู้เล่นนะว่าจะเจอตอนไหน แต่ที่แน่ๆ เสียเวลาแน่นอน เย่เจอแล้ว สถานที่ที่ 4 Monolith Monolith จะเป็นพื้นที่ที่เป็นข้อผิดพลาดของภูมิประเทศที่เกิดขึ้นในเวอร์ชันปลายๆของ Infinite Development และถูกแก้ไขออกจากเกมในช่วง Halloween Update ในส่วนของลักษณะพื้นที่นั้น มันจะเป็นพื้นที่ที่เกิดความสูงอย่างกระทันหัน จากภาคพื้นดินในระดับปกติ โดยจะมีบล็อกหญ้าตามธรรมชาติ และตัวแร่ตามปกติ ส่วนบนยอดนั้นจะเป็นพื้นที่เปล่าๆ ในส่วนทางทฤษฎี Monolith มันสามารถสูงได้โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่มันก็ได้ถูกหยุดด้วยขีดจำกัดความสูงของตัวเกมที่กำหนดไว้ ซึ่งในเวอร์ชันที่ค้นพบก็คือ 128 บล็อก ในส่วนของพื้นที่ด้านล่างใต้ Monolith นั้น มันก็จะเป็นพื้นที่กลวงขนาดใหญ่ ก็คือตามขนาด Monolith นั่นแหละ แต่ส่วนน้ำที่เห็นนั้นมันจะเป็นระดับจากน้ำทะเลที่เกิดขึ้นตามปกติ ซึ่งจะลึกจนถึงชั้นหิน bedrock และเมื่อผู้เล่นดำลงไป ก็อาจจะเห็นรอยแยกเล็กๆ หลายๆ จุดตามชั้นหินของ bedrock ซึ่งถ้าเข้าไปก็คือตกโลกเลย แต่ถ้าผู้เล่นอยากลองสัมผัสกับ Monolith ในแบบที่ไม่ต้องไปพลิกแผ่นดินหามัน ก็เข้าไปที่ World Type Customize ซึ่งจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน1.8 Snapshot 14W17A จนถึงเวอร์ชัน1.13 Snapshot 18W05A ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ หลังจากนั้นถ้ามีฟังก์ชันนี้แล้วก็เข้าไปที่ Custom ไปที่ Preset คลิกที่บรรทัดและเลื่อนหาคำว่า Biome Scale Weight ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ หลังจากนั้นถ้าเจอแล้วก็ไปที่เลขสเกลของมัน และปรับตัวเลขให้เป็นค่าลบ จากนั้นก็กดสร้างโลกได้เลย และถ้าเข้ามาแล้วก็จะสังเกตได้ว่า Monolith มีขนาดที่โคตรอภิมหาสูง ซึ่งก็เกิดมาจากเวอร์ชันเหล่านี้มี World Limit อยู่ที่ 255 บล็อก มันก็เลยถูกจำกัดไว้แค่นั้น ส่วนลักษณะทางกายภาพก็จะคล้ายๆกับ Monolith แบบเก่าเลย แต่ว่าแค่ชั้นหิน bedrock จะไม่มีรอยแยกเหมือนของเดิม แค่นั้น สถานที่ที่ 5 หมู่บ้านแบบเก่า หมู่บ้านรูปแบบเก่าที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน โดยเฉพาะบ้านบางหลัง หรือไม่ก็ทางเดินสุดคลาสสิก คือเข้าไปเดินแล้วมีความสุขมาก ซึ่งหมู่บ้านแบบเก่าจะเป็นรูปแบบที่สามารถพบได้ก่อน Village and Pillage Update ในส่วนรูปแบบของตัวหมู่บ้านนั้น ก็จะมีโครงสร้างและวัสดุที่หาได้จากใน biome นั้นๆ แต่ก็บาง biome อะนะ สถานที่ที่ 6 Farland Java Edition Farland เป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นตรงขอบโลก ซึ่งมันจะเป็นกำแพงเปลือกโลกขนาดใหญ่ที่ถูกยืดออกไปสุดลูกหูลูกตา และมีความสูงเทียบเท่ากับข้อจำกัดของตัวเกม และในบริเวณพื้นที่แถวนั้นก็จะมาพร้อมกับบั๊กที่เยอะมาก แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิป Farland โดยจะมีตัว i โผล่ขึ้นมาหน้าจอ สามารถกดเข้าไปดูได้ ซึ่งจะเป็นการอธิบายอย่างดีเลย สถานที่ที่ 7 เสากระจก ฟังไม่ผิดหรอกครับท่านผู้ชมนะ เสากระจกนี่แหละ มันถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อใช้ทำเป็นเครื่องหมายว่าบริเวณพื้นที่แถวนั้นมี Stronghold ซ่อนอยู่ หรือก็คือทางไปมิติ The End นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมี 2 เสาด้วยกัน โดยเสาแรกนั้นมันจะตั้งอยู่ทางเข้าหลักที่ Eye of Ender จะพาผู้เล่นเข้ามา และอีกเสาหนึ่งมันจะตั้งอยู่ที่ห้องประตูมิติ ซึ่งที่มันต้องมีเสาก็เป็นเพราะว่าไอเทม Eye of Ender นั้นยังไม่มีฟังก์ชันในการโยน เพื่อระบุตำแหน่งของ Stronghold ก็เลยต้องทำเสาไว้แบบนั้น แต่ต่อมาในเวอร์ชัน Beta 1.9 Pre-release 4 เสากระจกก็ได้ถูกถอดออกไปด้วยเหตุผลที่ว่า เนื่องจากเจฟลืมถอดเสากระจก ก่อนที่เวอร์ชันที่มีเสากระจกนั้นจะปล่อยลงสู่สาธารณะ หรือก็คือเวอร์ชันที่แล้วนั่นแหละ แต่ที่จริงมันก็ควรลบอะนะ เพราะว่าในเวอร์ชันนี้เอง Eye of Ender ก็สามารถใช้ในการหา Stronghold ได้แล้ว แต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม Ophtus Zero แว่นกรองแสงคุณภาพ สามารถใช้โค้ด merrust ก็รับส่วนลดไปเลย 100 บาท สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายวิดีโอ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้